ไปที่จังหวัดกำแพงเพชรกันค่ะคุณสุวิทย์
อาไปทำอะไรครับ
ที่นั่นค่ะเขามีของกินได้อร่อยมากแต่รับรองว่าคุณผู้ชมไม่เคยกิน
อะไรอะ อา อะไรครับ
ไม่ใช่กายศาสตร์ไม่ใช่กล้วยไข่ค่ะที่กำแพงเพชรมีกระบองเพชร
อา ว้าย กระบองเพชร โอ๊ย ผมก็ไม่กล้ากินน่ะเออ
กินได้ กินแล้วแบบต้องลองจี๊ดจ๊าดเลยค่ะไม่ใช่หนามทิ่มนะมันรสชาติอร่อยกรอบหวานหวานเออจะเอาไปตำไปยำไปทำอะไรได้หมดเลยแซ่บๆก็ได้ทำเป็นลูกอมยังได้อ้าวไม่เชื่อตามมาดูพี่พงศักดิ์แม่นขาวค่ะหรือว่าพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตแกอยู่ที่ลานกระบืออำเภอลานกระบือกำแพงเพชรค่ะตัดสินใจแล้วว่าโอ้โหมันเยอะเหลือเกินกำแพงเพชรนี่มันไม่ได้มีแต่กล้วยไข่ซะแล้วกระบองเพชรก็เยอะด้วยจะทำยังไงดีเนี่ยเนี่ยมันต้นใหญ่จะไปประดับประดาบ้านไม่ไหวกินได้ไหมล่ะก็ลองดูเอานิ้วไปอื้อหือแหย่แล้วเจ็บมันจะกินยังไงเนี่ยเนี่ยหนามมันโอ้โหไม่ต้องแหย่ก็รู้ว่าหนามมันแหลมค่ะแต่พอไปแหย่แล้วในพื้นที่สามไร่เนี่ยนะก็ยิ้มกันอ่อนๆว่าเอาไปทำอะไรดีก็ลองตัดไปค่ะพอตัดไปก็ไปเห็นว่ามันกรอบนะข้างในเนี่ยมันใสๆเหมือนมะละกอก็เหมือนเอ้ยถ้าอย่างนั้นมันจะตำส้มตำได้หรือไม่อย่างไรค่ะ
กินได้กินหนึ่ง แล้วยังไงอะกินตรงไหนมันอะ อ๋อครับเออ อืมครับ อ๋อครับ อ้อครับ เออ อื มครับ เออ อื มครับ อา ๆ
เลยลองเอาไปทำเมนูหลายๆอย่างพบว่ามันรสชาติเปรี้ยวๆแล้วก็หวานๆนิดนึงค่ะคล้ายกับมะขามอ่อนผสมกระเจี๊ยบอย่ากระนั้นเลยลองเอามาทำกับข้าวกินกันดีกว่าค่ะ
โอ้ครับ เออ เออครับ
หรือว่าจะทำเป็นน้ำผลไม้อ่ะลองมาหั่นให้มันเล็กๆๆๆๆลงค่ะเมนูมีอะไรบ้างยำก่อนเลย
โอ้ครับ
ยำยำเป็นยำไทยเนี่ยแหละค่ะปรากฏว่าก็ได้เอ้า
อ๋ออย่างงี้นะ
สลัดก็ได้เอาใส่เป็นฮอทดอกเป็นขน้มปังเป็นอะไรได้หมดเลยค่ะนี่ลูกอมกับ
โอ ครับ ฮะ
ลูกอม
ลูกอม
กระบองเพชร
เป็นเหมือนเยลลี่เลยคุณอะ
ใช่จะบอกว่ากำแพงเพชรนี่อะไรในโยเกิร์ตหรือเปล่านี่รักหนามก็ต้องรักนี่ด้วยอ้าวเอามาทอดก็ได้โอ้ได้หมดเลยอะ
เออครับ อ๋อครับ โอ้
แต่ถามว่าพี่ทำได้ทุกอย่างเนี่ยข้าวกงข้าวเกรียบแล้วกินได้ไหมล่ะได้ค่ะขยันทำก็ต้องขยันกินเนี่ยไหมเอามาเป็นหนึ่งในผักที่จิ้มน้ำพริกก็ได้ค่ะเพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันทำได้
ครับ นะ เออครับ โอ้ ครับ เออ นั่นน่ะสิ
เห็นไหม อันนี้เอามายำเหมือนกับผักทางอีสานหรือเอามาเหมือนกระเจี๊ยบอะไรเงี้ยคุณสุวิทย์เขาบอ้กรสชาติมันเหมือนกระเจี๊ยบเหมือนกันนะ
โอ ครับ เออ
มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆเอ้าใส่ตำกับมะละกอไปเลยเอ
โอ้โฮเก่งจังเลยอะ
อ เพิ่งเคยเห็นเนี่ยค่ะ
คนคิดนะเออ ครับ
เอาละถ้าเกิดว่าอ้าวปั่นทำน้ำปั่นเข้าไปอีกถ้าใครที่บ้านมีกระบองเพชรลองดู
โอ
แต่ก็ลองลอง้ ลองทำดูน้อยๆก่อนนะอย่าเพิ่งไปให้คนอื่นกินนะ
ครับ เออๆ
ลองกินเองก่อนว่ามันไหวไม่ไหวแต่สีมันสวยจัง
เออครับ
เออสีเหมือนน้ำใบเตยน้ำอะไรอย่างเงี้ยเขียวๆค่ะแต่คุณทัศนีแซ่เหงานะคะเป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการเกษตรตำบลลานกระบือเขามาให้ความรู้เลยนะ
อื มครับ อ้อ โอ้ ปกติแล้วกระบองเพชรนะครับ
เออ
เราก็จะมีแต่เชยชมนะคุณนีนิชาว่าไหม?
คุณจะไปเชยชมยังไงหนามขนาดนั้นน่ะ
เออครับ อันนี้กินเลยอะ
โอ้อ่าคราวนี้มากิน้เลยก็เอาหนามออกก่อนนะคะพอหนามออกเสร็จแล้วก็ไปทำอะไรตั้งหลายอย่างแต่ทางเกษตรข้าราชการหรือว่าพวกที่เป็นคนที่ชำนาญการอย่างเงี้ยเขามาให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชและปลูกกระบองเพชรกินได้
โอ เออครับ เออๆอื มครับ โอ
มันก็ทำให้เขาทำได้อย่างถูกสุขลักษณะอ่าทำได้อย่างถูกใจถูกปากด้วยละค่ะ
้ เออครับ
แล้วก็ควบคุมเรื่องน้ำเรื่องดิน อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะต้องปลูกแบบทำเป็นกระบองเพชรกินได้เลยหรือเปล่า
โอ้
เพราะว่าทางพี่ที่เป็นนักส่งเสริมวิชาการเกษตรเขามาแนะนำถ้าเกิดว่าปลูกตามหัวไร่ปลายนามันจะกินอร่อยเหมือนเขาเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
อืม อา ครับ โอ้ โอ้ๆ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทำสำเร็จมาแล้วก็อยากจะบอกให้ชาวโลกได้ทราบกันค่ะว่าณตอนนี้มียำกระบองเพชรส้มตำกระบองเพชรน้ำปั่นกระบองเพชรลูกอมกระบองเพชรและอีกห้ลากหลายเมนูไม่กลัวหนามของที่นี่เขานะคะ
อื มครับ โอ
เพราะฉะนั้น
อา ครับ
ย้ำว่ากระบองเพชรนั้นกินได้เนื้อสัมผัสกรอบถ้าไม่มีหนามถ้ามีหนามเนื้อสัมผัสจะแหลมนิดนึงนะคะและจะมีความฉ่ำน้ำเล็กน้อยค่ะจะไปยำไปตำเอาไปทอดเอาไปทำอะไรได้หมดเลยลองดูว่าจะไปทำสูตรกันยังไงนะคะปรุงให้จัดจ้านก็อร่อยรสชาติแปลกใหม่เฉพาะตัวเอาไปทอดก็ยังได้ค่ะแล้วพี่พงศักดิ์ก็เลยตัดสินใจว่าออกงานเลยดีกว่าเอามาลองขายดูแบบนี้เพราะว่ามันขายความแปลกกันเท่านั้นเอง
อ้อ อื ม ๆ เออครับ เออ อืม โอ้ครับ โอ้โฮ
ช่วงนี้นะคะใครจะทำอะไรเนี่ยสมมติมีร้านกาแฟใช่ไหม
อืมครับ
แล้วปลูกกำแพงเพชรเกิดมีน้ำ
อา
ปลูกกระบองเพชรเกิดมีน้ำกระบองเพชรปั่นอย่างเงี้ยเราก็อยากลองเนอะสีมันสวยมากเลยแล้วก็มีของทอดก็ดีค่ะแหมสลับสับเปลี่ยนกันไประหว่างกระบองเพชรกับกำแพงเพชร
โอ้ครับ เนี่ยนะเออนะ อา ครับ โอ้โฮ เออ ครับเออเก่งมากครับ
กระบองเพชรอยู่ที่กำแพงเพชรเขากินได้
โอ้ นะครับแหม
เอามากินกับกายศาสตร์ได้ไหม
เห็นภาพข่าวแล้วรักหนามขึ้นมาทันทีเลย <laughs> นะ
ค่ะ แหม เป็นคนรักหนา
เก่งครับ เก่งนี่นะ อ๋อมีแต่เรื่องดีๆ
เออไม่เคยกินนะ
ครับ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย